เอ๊ะทำไมหมอกิฟถึงใส่ชุดนักเรียนนะคะ อ๋อวันนี้เราอยู่กันที่งานไหว้ครูของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณหมอกิฟเนี่ยเก็บมาฝากทุกๆคนนะคะ ในงานยังมีภาพบรรยากาศการแสดงเล็กๆน้อยๆนะคะ จากน้องๆนักศึกษาค่ะ ที่ทำขึ้นมาเพื่อมอบให้กับอาจารย์ทุกคนค่ะ ทุกคนเต้นเก่งกันมากเลย มีดอกไม้ให้ด้วยนี่น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในพิธีค่ะ ที่คุณหมอกิฟท์อยากเก็บภาพมาฝากเราทุกคนค่ะ และบรรยากาศในงานก็น่ารักมากเลยนะคะ คุณหมอกิฟท์ของเราก็ได้มีส่วนร่วมในการผูกข้อมือให้นักศึกษาที่มาเรียนกับคุณหมอกิฟท์ด้วยนะคะ และยังได้ให้โอวาทและอวยพรแก่นักศึกษาในรุ่นต่อๆไปด้วยนะคะ และงานนี้เป็นธีม Back to School ค่ะ คุณหมอกิฟท์ของเราก็เลยขอย้อนวัยเด็กกันสักนิดค่ะ ใส่ชุดนักเรียนกันไปเลย